สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกัน มาพบว่าพ้อกับกีฬาวิ่งกระสอบ เอาความฮาความม่วน มื้อนี้ผู้ใดสิชนะ ระหว่างร่องเอกับร่องบี <laughs> เส้นชัย 20 เมตรซ้ายเพิ่นว่า
เข้าที่
อย่าฟ้าวแม่ เข้าก่อน ใจเย็น
เข้าที่นะ
เดี๋ยว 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 อย่ามาก่อนแม่ ระหว่างสองร่องเอกับสองร่องบี ไม่รู้ว่าใครจะชิงชัย เอา นักกีฬาเตรียม เอา หนึ่ง สอง สาม ไป
No, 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 no.
ห้ามโดดนะ ห้ามโดด
No, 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 no.
ครับผม ผลปรากฏว่าการวิ่งกระสอบพื้นบ้าน ดำบ้านนาพาเลาะเป็นผู้ชนะครับ อีกฝ่ายหนึ่งปะแพ้ฟาว โอ้ย เสียใจพี่น้อง รอแก้โอกาสหน้า EP 2 ครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ สวัสดีครับผม